คลิปนี้นำเหรียญเจริญศรีนะครับของหลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทรากำแพงเพชรนะครับ เหรียญปลอดภัยรุ่นแรกนะฮะเหรียญเป็นแสนแล้วนะครับบล็อกแรกนะครับ อันนี้เป็นเหรียญเจริญศรีนะฮะเรียกเหรียญเจริญศรีสร้างปี2516เป็นเนื้ออัมปาก้านะครับ ผิวเดิมๆนะครับอย่างนี้นะฮะ รูเจาะรูเหรียญ นะครับตรงนี้ฟันจะหยาบๆมากเลยนะครับ สังเกตนะครับเหรียญรุ่นนี้ดูง่ายนะฮะดูข้างเหรียญด้านนี้นะครับ เนี่ยฮะเนื้อจะปิ้นขึ้นมานะครับตรงด้านหลังนี้นะฮะ ทำให้ตรงนี้จะนูนใหญ่ เนื้อจะเยอะกว่าจุดอื่นนะครับ ดูความคมของเหรียญนะครับ เรียกเหรียญเสาห้าเจริญศรีนะครับค่านิยมหลักหมื่นนะฮะ ถ้าอย่างนี้ก็ประมาณ10,000 บาทนะครับ นะแล้วแต่มือขายนะครับ อันนี้สวยคลิปนะครับสวยคลิป นะอย่างนี้รับซื้อเข้า 8,000 นะครับ 8,000 นะฮะ ใครมีตามผมนะครับรับซื้อ 8,000 นะฮะ ผิวเดิมๆนะครับสวยสวยมากนะฮะ ครับดูตรงนี้นะฮะ เห็นไหมฮะเนื้อเกินขึ้นมาปุ๊บทำให้ตรงเนี้ยอย่างเงี้ยจะดูง่ายๆเลยนะครับ หยิบเหรียญมาปุ๊บพลิกตรงนี้ก็เห็นเลยนะฮะ ตรงนี้จะหนาจะสูงกว่าจุดอื่น นะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็รอยตัด รอยฟันตัดหยาบๆคมๆเหรียญ นะฮะใครมีอย่างนี้นะครับรับยินดีนะฮะ 8,000 นะครับขอให้สวยอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าแบ่งจากผมก็ 10,000 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้นะฮะคลิปนี้ขอจบเท่านี้ครับขอบคุณครับ